สองสาม
ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบัสพาลุยนะครับ ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่นานะครับ แปลงนี้นะ หน้ากว้างประมาณ หกสิบกว่าเมตร กี่ไร่นะครับคุณตา
สิบไร่สองงานห้าสิบห้าตารางวา
สิบไร่สองงานห้าสิบห้าตารางวานะครับนี่ฮะแปลงนี้นะสวยอีกแปลงนะครับ แปลงนี้จะมี น้ำบาดาลหนึ่งบ่อนี่ครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ ตรงนี้คือเจาะบาดาลไว้แล้วนะครับนี่ นี่สามารถ ทำปีหนึ่งทำนาได้กี่ครั้งคุณตาสามครั้ง นี่ฮะ
สามครั้งแล้ว
สองครั้งสามครั้งมีเถียงนาตรงนี้นะครับ เขตแดนจะถึงตรงนู้นนะครับนู่นอีกคันนาอีกคันหนึ่ง นี่ฮะ แปลงนี้ อยู่ที่ตำบลชานุวันนะครับ เป็นอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ห่างจาก ตัวหมู่บ้านแค่ประมาณสามกิโลนะครับ ที่หน้ากว้างติดถนนสาธารณะเนี่ย ก็ประมาณ หกสิบเกือบเจ็ดสิบเมตรนะครับ ความลึก ความลึกจะอยู่ตรง นู้นนะครับเห็นไหมครับนกขาวๆลองซูมกล้องดู
คงจะไม่เห็นสิ
ตรงนกขาวๆเนี่ย
นกขาวๆเหรอ
นะตรงนู้นนะฮะนี่ นี่ครับบรรยากาศดีนะครับ แปลงนี้ มีบาดาล สิบไร่สองงานห้าสิบห้าตารางวา นี่ฮะ นี่เดี๋ยวให้น้องแพนกล้องรอบๆดูก่อนก็ได้
มีห้องน้ำด้วย
มีห้องน้ำด้วยนี่แพนกล้องรอบๆดู มีน้ำบาดาลมีห้องน้ำ มีเถียงนาน้อยให้ หนึ่งเถียง นี่ฮะ ทำนาปีนาปังได้สะดวกสบายนะครับทางเข้าออก ก็สามารถ วิ่งรถเข้าออกรถใหญ่รถเล็กเข้าออกได้หมดเลยนะฮะ สะดวกสบายมากเลยนะครับ นี่ฮะดูดินนะ แปลงดูน้ำดูดินดูข้าวนี่มาดูใกล้ๆครับ นี่ฮะ ดินนี่จะเป็นดิน ดินตมดำนะครับนี่ดูดินฮะดูดินที่นา นี่ฮะดูข้าวครับสวยฮะเกิดสวย แปลงนี้ทำนาปีนาปังได้เลยนะครับ ไปนะครับ นู่นครับ ไปครับตัวเล็กนำพาเดินทางไปแล้วครับนะฮะ นี่ครับน้องชายภูนะครับวันนี้น้องชายภูมาดูด้วยสวัสดีครับยัง สวัสดีครับตากล้องยัง นี่ครับมีตัวเล็กมาดูที่นาด้วยนะครับโอ้โห ไกด์นำทาง บรรยากาศดีมากเลยนะครับ แปลงนี้จะเลย ลงมานี่เลยหน้าโรงเรียน ไอ้เลยหน้าโรงเรียนของบ้านชานุวันลงมาอีกประมาณ สองถึงสามกิโลนี่ครับผมขี่รถลงมา นี่ฮะ แปลงนี้คือได้หน้ากว้างแล้วก็ มีน้ำนี่ครับ น้ำที่เขาขอกันนี่ แถวนี้เขาขอน้ำชีกันมานะครับ นี่ฮะชั่วโมงละหกสิบห้าบาทนี่ฮะ ปล่อยน้ำเข้านาก็ขอกันมา ขอกันมาก็มาลงคลองตรงนี้นะครับนี่ทางหน้า นี่ ทางนู้นก็เป็นถนนอีกเห็นไหมเห็นมอเตอร์ไซค์ไหมครับ ทางนู้นก็ติดถนนมีถนนอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม โอ้ยมอเตอร์ไซค์ มีรถกระบะด้วยทางนู้น นี่ นี่ครับเขาก็จะขอน้ำมาลงนากัน สวยนะครับบรรยากาศร่มรื่นดีนะครับแปลงนี้คือใครกำลังหาที่นาเหมาะๆเก็บไว้ทำนาปีนาปังนะครับนี่ผมก็เสนอแปลงนี้สิบไร่สองงาน ห้าสิบห้าตารางวา ขายที่ หนึ่งล้าน หกแสนบาทนะครับแปลงนี้ นี่ฮะสิบไร่สองงาน ห้าสิบห้าตารางวาคือขายยกแปลงเลยนะครับนี่ แปลงนี้คือขายยกแปลง นี่ฮะ นี่บรรยากาศดี ข้าวดีน้ำดีดินดี นี่ฮะแปลงนี้ไม่ไกลจากตัวบ้านมากนักแต่ว่า ไฟฟ้าไม่มีนะครับน้ำประปาไม่มีมีแต่น้ำบาดาล นะครับ ส่วนมากคนแถวนี้มาทำงานก็อยู่หัวไร่ปลายนาเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นกลับบ้านนะครับ หรือจะซื้อไว้ให้คนเช่าทำนาก็ได้เพราะว่าถ้าใครขยันทำก็ น่าจะปีละสามครั้งได้นะครับ นี่ฮะน้องมาดูมาดูคลองคลองคลองน้ำเขาส่งมาก่อน นี่ นี่ฮะ <coughs> นี่ มาดูคลองน้ำเขาจะส่งมาตรงนี้นะครับ เขาจะปล่อยลงนามาเรื่อยๆชั่วโมงละหกสิบห้าบาท นี่ฮะ แล้วแต่ตามจำนวนกำลังนะครับนี่ นี่เขตแดนจะอยู่ถึงตรงนี้ นี่ตรงนี้คันนาตรงนี้ ไปถึงรถผมที่มาตั้งแต่ที่แรกตรงนู้นนะฮะ นี่เดี๋ยวให้น้องแพนกล้องดูก่อน ครับเดี๋ยวค่อยจะปิดจบคลิปกันไปเลย นี่ฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับทำนาปีนาปังได้ สิบไร่สองงานห้าสิบห้าตารางวาขายอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนบาทนะฮะ ราคานี้โอนคนละครึ่งนะครับ นี่ฮะ โอเคผมก็ฝากช่อง ผมไว้ด้วย ช่องเพจก็ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยช่อง YouTube ก็ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะฮะเบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับ บาสครับสวัสดีครับบ๊ายบาย